สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือโรงเรือนของเรา เห็นเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยใช่ไหมคะ ลมก็แรงแรง แต่ของเราอยู่สภาพดีค่ะ ไม่เป็นอะไรค่ะ นี่ ต้นมนต้นไม้ที่เราวางไว้ ไม่รู้เป็นเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่นี้ด้วยเปล่า มันก็เลย นี่ ไอ้ตรงนี้ก็คือแบบไม่ได้ไอ้นั่นนะ เอาแค่สแลนอย่างเดียว นี่ ไม่มีพลาสติก เนี่ย ตอนแรกมีพลาสติกนะ แต่ขาดไปหมดแล้ว นี่ นี่ สภาพโรงเรือนเราค่ะ นี่ก็เปียกนะ ไว้กลาง ไว้ข้างนอก นี่ อันนี้ไว้ข้างนอก สภาพดีค่ะ ยังอยู่ดี มีสุข นี่ นี่ชุ่มน้ำเห็นไหม นี่ข้างหน้าเปียกน้ำ ก็ดูเอาละกันนี่ ไอ้ข้างบนก็เป็นพวกขนทั้งหลาย ขนแมว ขนแกะ ขนผสมไม่รู้ แล้วก็ แลมโบ เนี่ย ตรงนี้ก็จะโดน น่าจะโดนน้ำฝน ขนมันเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ <laughs> ปุกปุย อันนี้ก็น่าจะโดน นี่เห็นไหม ชื้นๆ ไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่มีพลาสติกนะ ข้างบนนี่ไม่มีพลาสติก ข้างหลังเป็นไอ้นี่ พลาสติก เอาพลาสติกที่เมื่อก่อนเอาโรงเรือนมันหักลงมาข้างหน้าไง เอาของเก่าใช้ปิดด้านหลัง นี่ก็อีกโรงหนึ่ง นี่เพิ่งทำใหม่นะ นี่เหล็ก นี่ อันนี้ปิดพลาสติก พลาสติกมันยาว นี่ อันนี้ นี่ ถังทอง ถังทองจะอยู่โซนนี้ ก็นี่ อันนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ เข้ามาไม่นานนี่เองอันเนี้ย ของเราโอเค ไม่มีปัญหาค่ะ โรงเรือนของเรา แค่บางต้นได้รับน้ำ เพราะเราก็ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วย